สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถขุดขนาด เจ็ด ตันนะครับผมมาแนะนำให้ชมกันนะฮะเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถขุดของยี่ห้อ KOBELCO นะครับรุ่น SK เจ็ดสิบห้า SR สาม นะฮะอ่าหรือว่าถ้าเกิดเทียบเท่ากับรถรหัสบ้านเราง่ายๆเนี่ยเขาก็จะเทียบเท่ากับตัว SK เจ็ดสิบห้า Mark สิบ นั่นเองนะครับอ่านี่ฮะก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลย แล้วก็ที่สำคัญนะฮะเจ้าตัวนี้นะครับเขามีตัวลาย piping หรือว่าลายหัวกระแทกมาให้เราเรียบร้อยเลยนะครับตัวนี้นะครับอ่าถ้าท่านใดที่เอาไปใช้งานและได้ใช้ลายหัวแยกเนี่ยตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับต้องมีนะฮะนี่นะครับมีลาย piping แบบนี้เลยนะครับติดมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็แน่นอนตามสายรถขุดญี่ปุ่นนะครับก็จะมีตัวตะขอยกน้ำหนักตัวนี้ติดมาให้นะครับเอาไว้ยกของหน้างานเล็กๆน้อยๆนะครับผมตัวนี้ก็สามารถใช้ได้เลยนะฮะรถญี่ปุ่นมีมาให้ทุกคันนะครับมีสองที่ด้วยนะครับที่สำคัญนะฮะมีตรงนี้อีกที่หนึ่งนะครับก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับเผื่อว่าหน้างานเนี่ยมีการยกของเล็กๆน้อยๆเนี่ยสามารถใช้งานได้เลยนะครับเนี่ยนะฮะ piping มาพร้อมนะครับบุ้งกงบุ้งกี่เนี่ยก็สวยหมดนะครับไม่ได้มีรอยฉีกขาดหรือว่ารอยทะลุตรงไหนของตัวเนื้อบุ้งกี่เลยนะครับนี่นะ สวยนะคันนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ อ่า นี่นะครับ boom arm ก็สวยนะครับไม่มีรอยร้าวรอยดำตรงไหนเลยนะครับนี่นะฮะมีผ่านดันมาพร้อมเลยนะครับตัวนี้นะครับมีผ่านดันฮะ สวยนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยนะครับเดี๋ยวดูเฟรมกันหน่อยนะครับเฟรมเนี่ยก็สวยนะครับไม่ได้มีรอยผุอะไรนะครับ นี่นะเฟรมสวยไม่ผุนะครับตัวดงตัวเดินเหลืออยู่เยอะนะครับ นี่นะฮะ อ่าตัวเดินเหลือเยอะนะครับเดี๋ยวเปิดดูชุดแพร control กันนิดนึงนะครับ นะครับชุดแพร control เนี่ยบอกได้เลยว่ามาสวยมากๆนะฮะพวกน็อตเน็ตเนี่ยเงาเงาหมดเลยนะครับแล้วก็มีแบบรอย remark เดิมๆจากโรงงานเนี่ยยังอยู่ครบหมดเลยนะครับเนี่ยนะดีมากๆนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีตัวสลับบอล control แบบนี้มาให้ด้วยนะครับก็ถ้าเกิดตัวนี้นะครับในกรณีที่หน้างานลูกค้าเนี่ยมีคนขับหลายท่านนะครับแล้วถนัดการขับที่ไม่เหมือนกันนะฮะตัวนี้เนี่ยก็สามารถปรับบอล control ตัวนี้ได้เลยนะครับอ่าซึ่งจะมีแต่เฉพาะรุ่นใหม่ๆเท่านั้นนะครับถ้ารุ่นเก่าเนี่ยเราต้องไปนั่งไล่สาย control ข้างในหัวเก๋งนะครับซึ่งจะกินเวลานานมากๆนะครับเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเลยนะครับแต่ว่ารุ่นใหม่เนี่ยบิดวาล์วแป๊บเดียวสามารถใช้งานได้เลยนะครับเนี่ยนะก็เป็นข้อดีของรถรุ่นใหม่นะครับเนี่ยนะครับสวยนะครับเป็น body ท้ายมนแบบนี้นะครับผมเน้นการทำงานที่คล่องแคล่วคล่องตัวนะครับทำงานในที่แคบเนี่ยบอกได้เลยว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับเพราะว่าเวลาทำงานในที่แคบเนี่ยนะเวลาเข้าสวิงนะครับไอตัวตูดของเขาเนี่ยจะไม่เลยตัว track นะครับถ้าเกิด track เขาเดินเข้าได้เนี่ยตัวนี้ก็สามารถทำงานได้เลยนะครับแล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นรถรุ่นใหม่นะฮะ ตัวตูดด้านหลังนะฮะจะไม่ใช่แบบว่าเปิดบำรุงรักษายากแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยช่องเปิดสวิตช์ของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่ากว้างมากๆนะครับเนี่ยนะเปิดได้กว้างมากๆนะเดี๋ยวเปิดให้ดูสามประตูเลยนะครับ เนี่ยนะ อ่าช่อง service กว้างนะครับไม่ต้องห่วงว่าจะเอาซื้อไปเนี่ยแล้วจะซ่อมยากดูแลยาก service ยากนะฮะไม่ต้องห่วงเลยนะครับตัวนี้เนี่ยช่อง service กว้างมากๆนะครับเนี่ยนะ อ่ากว้างมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูปั๊มมันก่อนนะครับ นี่ด้านขวาเป็นปั๊มตรงกลางเป็นเครื่องด้านซ้ายเป็นหม้อน้ำนะครับช่อง service กว้างนะฮะรุ่นใหม่นะครับ นี่นะครับ ปั๊มสวยมากนะครับวันนี้นะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนของตัวปั๊มเลยนะแห้งสวยเยอะมากนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ของเขานะฮะตรงกลางตรงนี้นะครับเครื่องยนต์ที่เขาใช้งานอยู่นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะครับแล้วก็ยี่ห้อของเขาเนี่ยลูกค้าคุ้นๆหูกันอยู่แล้วนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ของ Isuzu นะครับอ่าอะไรหาง่ายแน่นอนนะครับแล้วก็รหัสเครื่องของเขาเนี่ยเป็นตัว สี่ แอล อี สอง นะครับอ่าเครื่องยนต์ Isuzu สี่ แอล อี สอง นะครับพวกอารมณ์อะไรเนี่ยหาง่ายแล้วก็มีราคาถูกแน่นอนนะครับตามสไตล์ Isuzu เลยนะครับ เนี่ยนะครับเครื่องยนต์เขามาสวยมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับแห้งดีมากๆนะฮะน็อตเนิร์ดเนี่ยสวยหมดเลยนะครับตัวนี้นะฮะ อ่าโอเคนี่นะครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของแผงหม้อน้ำตัวนี้นะครับแล้วก็แผงหม้อน้ำพอเป็นรถรุ่นใหม่แบบนี้เนี่ยเขาจะมีตัวตะแกรงนะฮะกันเศษฝุ่นเศษวัสดุแบบนี้เนี่ยเข้ามาอุดตันในตัวของหม้อน้ำของเขาเนี่ยหมดเลยนะครับเนี่ยนะก็ดีมากๆนะครับอ่า โอเคเลยนะครับ นี่นะสวยนะครับท้ายมนสวยเลยนะครับเฟรมอีกฝั่งนึงเนี่ยก็สวยเช่นกันนะครับไม่ได้มีรอยผุอะไรเลยนะครับ นะเฟรมสวยไม่ผุนะครับตัวนี้นี่นะฮะเดี๋ยวมาดูภายในหัวเก๋งกันนิดนึงนะครับ ชิปนี่นะฮะ ภายในหัวเก๋งก็ตามสไตล์รถรุ่นใหม่อยู่แล้วนะครับจะจะมาสภาพค่อนข้างสวยมากๆอยู่แล้วนะครับเนี่ยนะฮะ สดนะครับ นะฮะเฟอร์นิเจอร์เนี่ยไม่มีรอยแตกหักเลยนะครับสวยมากนะ หลังคาก็สวยนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูนะครับนี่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 นะฮะด้านหลังสวยหมดเลยนะครับ ไม่ผุเลยนะครับรอยสนิมนี้ยังแทบไม่มีเลยนะครับตัวนี้นะครับ อ่าโอเค มาเดี๋ยวเรามาลอง test กำลังปั๊มกันนิดนึงดีกว่านะครับจะได้รู้ว่ากำลังปั๊มของเขาเนี่ยทำงานเป็นยังไงนะครับอันนี้รอบต่ำสุดนะลูกค้าครับเป็นรอบต่ำสุดเลยนะครับแอร์ก็มาเย็นพร้อมใช้นะฮะรถรุ่นใหม่นะฮะแอร์จะเย็นพร้อมใช้อยู่แล้วเนาะนี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นผ่านดันเดี๋ยวลองกดตัวให้ดูก่อนนะครับ นี่นะนิ่มๆเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยพอรถเป็นรุ่นใหม่แบบนี้นะครับการทำงานของเขาเนี่ยจะทำได้เงียบมากๆเลยนะครับเนี่ยนะพอเราขึ้นมานั่งในหัวเก๋งปุ๊บเนี่ยเราก็จะแทบไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เขาทำงานเลยนะครับดีมากๆนะครับนี่นะอันนี้ก็ปั๊มแรงดีปกตินะครับ นะ ใช้บุ้งกีกดลอยนะครับใช้พันดันกดลอยปกติเลยนะครับปั๊มทำงานแรงดีปกตินะฮะ ก็ความไวในการทำงานเนี่ยก็โอเคอยู่แล้วนะครับพวกนี้เป็นรุ่นใหม่นะฮะจะทำได้ค่อนข้างตามไม้ตามมือดีมากๆอยู่แล้วนะครับ นะขึ้นลงนะฮะความหงายบุ้งกี่นะครับแล้วก็สวิงนะฮะสวิงซ้ายขวาขุดหน้าขุดหลังนะครับ อ่า นะฮะ ก็ไวดีมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับอ่าทำงานได้ไวดีปกติเลยนะครับนี่นะฮะ แหลมนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการลองขับ test เบื้องต้นนะครับเออลืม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 ตัวเดินนะครับเดี๋ยวลองดูตัวเดินให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเกือบไปเกือบไปนะฮะ นี่นะฮะโอ้โห ชิวๆนะฮะแทบไม่ต้องแทบไม่ต้องลองเยอะเลยนะครับพวกรุ่นใหม่แบบนี้นะครับนี่นะฮะ เดินหน้าถอยหลังบิดตัวซ้ายขวาแบบสบายๆปั๊มตัวเดินเนี่ยทำงานได้แรงดีปกตินะครับ ตัวนี้นะครับอ่าโอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพที่นั่งด้านบนคนขับนะครับ แล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะครับของเจ้าตัว KOBELCO SK เจ็ดสิบห้า SR สาม คันนี้นะครับนี่นะฮะอ่าถ้าเกิดท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเจ้าตัวนี้นะฮะแล้วก็อยากจะลองดูรูปวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานแบบเรียลๆของเขาเนี่ยก็สามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยนะครับตรงนี้ได้เลยนะฮะเดี๋ยวอาจจะมีรูปของเขาเนี่ยพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานแบบเต็มสูบเต็มระบบนะครับส่งให้กับลูกค้าได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับเนี่ยนะฮะอ่าคันนี้ก็มาสดมากๆนะครับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะครับกับเจ้าตัว KOBELCO SK เจ็ดสิบห้า SR สาม คันนี้ครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ